ไม่ยินไปก่อนแหละ เจ้าชื่ออะไร ฉันชื่อว่ากระต่ายรุ่นใหญ่ที่สุดในป่านี้ เท่จังเลย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้ากระต่ายตัวน้อยกำลังวิ่งเล่นในป่าอย่างสนุกสนาน ระดับความเร็วแบบ The Flash เจ้ากระต่ายตัวนี้มักชอบดูถูกคนอื่นว่าเชื่องช้าไม่มีความว่องไวเหมือนกับตัวมัน จนทำให้มันหลงตัวเองว่าจะไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยในป่าแห่งนี้วิ่งชนะมันได้อย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่เจ้าเต่าที่น่าสงสารเดินเชื่องช้าต้วมเตี้ยมในป่าแห่งนี้ เจ้าเต่าตัวนี้จะรู้ไหมว่ามันกำลังจะตกเป็นผู้เข้าแข่งขันในการประลองฝีเท้ากับเจ้ากระต่ายเจ้าเล่ห์ตัวนั้นนั่นเอง เช้าวันหนึ่งก่อนเริ่มพิธีการแข่งขันเจ้ากระต่ายเห็นเจ้าเต่าตัวยักษ์เดินอืดอาดเชื่องช้าต้วมเตี้ยมทำให้เจ้ากระต่ายตัวน้อยเกิดเสียงหัวเราะเยาะออกมาดังรั่นป่าใหญ่พร้อมกับพูดว่า
เจ้าเต่ามูแต่คันต้วมเตี้ยมเมื่อไหร่จะถึงล่ะ
เจ้าเต่าตัวยักษ์เกิดความรู้สึกไม่พอใจมากหลังจากที่ได้ยินคำพูดของกระต่ายแบบนั้นทำให้มันสวนกลับไปว่า
เจ้ากระต่ายมัวแต่โม้ไปวันๆหลงตัวเองหล่อนะสาวอยู่นะเรามีอะไรแบบเจ้ามั่ง
หลังจบสิ้นเสียงของเต่ากระต่ายรู้สึกไม่พอใจจึงเกิดกิเลสที่จะท้าเจ้าเต่าตัวยักษ์มาวิ่งประลองฝีเท้ากัน
นั้นเรามาวิ่งแข่งกันปะล่ะก็ก็มาครับ มายังไงล่ะไปกันเถอะ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกฉันเร็วกว่านายเยอะเลยนายมัวแต่ข้าตุ้มตุ้มตุ้มเตี้ยม เจ้าก็ข้าเร็วหรอกก็แค่ไว้
เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นเจ้ากระต่ายใช้ความเร็วระดับ The Flash วิ่งแซงหน้าซอยฝีเท้าแซงเจ้าเต่าไปก่อนพอถึงกลางทางเจ้ากระต่ายหันกลับไปมองแต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่าตัวยักษ์เจ้ากระต่ายเลยใช้จังหวะนี้ในการหลบพักงีบสักแป๊บใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า
เจ้าเต่าห่างกว่าฉันไปอีกกิโลหนึ่งเลยข้ามีเวลาเยอะแยะหาอะไรกินหน่อยดีกว่า ไม่กินไปก่อนแหละ
แต่ทันใดนั้นก็มีเจ้ากระรอกน้อยแสนสวยวิ่งเข้ามา เจ้ากระรอกน้อยแสนสวยหลังเห็นเจ้ากระต่ายทำให้มันเกิดความรู้สึกถูกใจปิ๊งปังกระรอกน้อยจึงทักทายไปว่า
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเจ้าชื่ออะไร ฉันชื่อว่ากระต่ายรุ่นใหญ่ที่สุดในป่านี้เท่จังเลย เจ้ามีเวลาเล่นกับข้าไหม มีสิงั้นเราไปเล่นกันไหม ไปแต่ว่าฉันหาอะไรให้นายกินก่อนนะ โอเคโอเค
กระต่ายและกระรอกน้อยวิ่งหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนานในป่า
แน่จริงก็จับข้าให้สิ จับได้แล้วยังเจอแล้วเราเล่นไหนไหมจะกระลองเงินน่ารักจังเลย
ตัดภาพความสนุกมาที่เจ้าเต่าตัวยักษ์ที่กำลังเดินต้วมเตี้ยมไม่ย่อท้อ
ดีใจนักนะจะเอาเงินรางวัลทั้งหมดไปช่วยหมู่บ้านเราเลือกผมด้วยนะ ว่าเท่าเต่า สนุกไหมจ๊ะกะละสนุกสนุกเฮ้ยเราลืมไปเลยข้าแข่งวิ่งกับเต่าอยู่ทำไมเธอไม่ไปแข่งล่ะเอาก็เธอชวนเล่นนี่เธอเล่นกับเราไม่ได้เหรอเล่นได้แต่ว่าฉันต้องวิ่งไง วิ่งแข่งกันอะแต่ว่าเราเราไม่มีเพื่อนเล่นนี่เอ๊ะถ้ามีดีอ่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นผมผมต้องทำยังไง เฮ้ยกระต่ายทำอะไรเนี่ย คือเต่าทำไมนายมาก่อนฉันน่ะเพราะว่าฉันคันไม่หยุดไม่ได้แวะเล่นเหมือนนางไม่ได้มีสาวว่ายน้ำเหมือนนางแม้ฉันคิดว่านายอ่ะ อยู่ตั้งไกลข้ามาแต่ว่าข้าถึงก่อนข้าไม่เหนื่อยข้าไม่หยุดข้าไม่ท้อ อะไรอะเอาก็จะเขาเราเพื่อนฉันไงผลแพ้ชนะเป็นยังไงบ้างข้าชนะ นี่กระต่ายเราไปเล่นกันต่อไปไปเจ้าเต่าไปเล่นกับข้าไหมข้าไปด้วยเลยเหรอได้เราไปเป็นคอ คอเขาไหมนะเราไม่หรอกเราช้าใจดีนะไม่อ้วน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและอย่ารีบแวะไปเที่ยวเล่นกับใครก่อน
ความประมาทนำมาซึ่งความล้มเหลวผู้พยายามย่อมสำเร็จก่อน
เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันและอย่าบ่นเจ้านายเอ่ย
ปกติใครบ่น
ทิศ
<laughs>